ในพื้นที่นะครับ ผมต้องฝากนะครับว่าให้รับคดีร้อยเปอร์เซ็นเต็ม นะไม่ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะเป็นพื้นที่ smart safety zone แล้วคดีเกิดไม่ได้ เดี๋ยวนายเก่งอย่างนี้ผิด สวัสดีครับโอ้แล้วแล้วแล้วถังแก๊สเอออยู่ไหนอยู่ไหน
ค่ะ ค่ะ ถังแก๊สตรงนี้อะค่ะ
อ๋ออันนี้แหละครับ
ค่ะมันหายแล้วก็
นะ ได้คืน
ได้คืนภายในสองชั่วโมงค่ะ
ดีใจนะ ดีใจนะครับ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็มีสายตรวจจักรยานมา ก็ได้เข้าไปแจ้งให้ทราบแล้วก็ท่านก็ช่วยเหลือกันทุกหน่วยงานเลยค่ะสองชั่วโมง
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยรองผู้กับปอผู้กับมาหมดนะครับนะท่านผู้การท่านรองผู้การก็มาด้วยนะครับนะ
ค่ะค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเหตุเกิดต้องเกิดนะครับ รับคดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับนะแล้วก็จับกุมให้ได้จับกุมแล้ววางแผนต่อว่า เอามาศึกษาว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดเหตุตรงนี้ เช่นเพิ่มกำลังตัวทีขึ้น เปิดไฟส่องสว่าง อย่างนี้เป็นต้น แล้วอุ่นใจไหม
อุ่นใจมากค่ะในตอนนี้มีอ่าติดอ่า
อุ่นใจนะ
Smart Safety Zone
ไปมาอ่าใช่
4.0 ค่ะ
สี่ศูนย์ครับครับอ้อ
เรารู้สึกว่า อ่า ดีใจขึ้นแล้วก็ทำให้แบบการหวาดกลัวอะไรก็น้อยลงค่ะ
อ่า อ่าครับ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 โอ้เยี่ยมเยี่ยม อันนี้เป็นที่ไปที่มาของโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ซึ่งท่านผบตรท่านให้นำเป็นโครงการเชิงรุกนะของทั้งหมดชาตินะครับ